สบายดี สวัสดีพ่อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานีสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องปานีคือเก่า น้องปานีกะมีโอกาสดีเนาะ พ่อพี่น้อง กะพ่อจากฝั่งไทยฝากเงินมาให้น้องปานีซื้อลูกบิดเนาะ พ่อพี่น้อง นี่ น้องปานีก็สิไปใส่ประตูเฮือนเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกบิดของเฮา เฮาจะขึ้นไปให้เนาะ อันนี้ก็เป็นเทิงเฮือนของน้องปานี น้องปานีอยู่เนาะพ่อพี่น้อง <coughs> กะลูกเองแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ว่าเฮ็ดให้อันนี้กะนี่ มันเป็นแบบซี้ มันตายเลย ตัวนี้มันกะลอยออก กะใส่ตัวใหม่
ใส่ไฟมาเยิง มันสิเยิง
ไฟเยิงบ่
นี่นะ บ่เห็นบ่อนไล่มันสิกดลุกมันออก เออ เบิ่ง เบิ่ง
ได้บ่
ใช้ภาษาเฮืองนี่ โอ้ ใช้เหล็กตะปูนี่แหย่ไล่มันออกไปถอดนี่นะ
โอ้ย น้องก็สิเป็นประมาณนี้ น้องปานีเอาเชือกดึงไว้ เกิดปุยมุย และเฮาตอนนี้เฮาก็เอาเชือกดึงไว้เนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าเฮือนตัวนี้ก็เฮ็ดแต่โดนๆแล้วเนาะ เฮาก็บ่ได้เปลี่ยนใหม่จักเทื่อ บ่มีเงินซื้อใส่พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ เฮาดึงตัวนี้ก่อนเนาะ น้องปานีก็หัดไว้พ่อพี่น้อง ย้านคนขึ้นนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็ย้านแหละเนาะ เอาเลย บริเวณห้องน้องปานีหกๆ ไว้หน่อย น้องปานีนอน
ได้แล้ว ได้แล้ว
อันนี้เป็นบ่อนนอนน้องปานีเนาะ บ่ให้เบิ่งหลาย หกแฮง น้องปานีก็ปัดคู่มื้อพ่อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ไปดำนาบ่ค่อยได้ปัด อ๋อ นี่ล็อกไว้ เพราะว่าตัวนั้นมันเป็นชั้นลุ่ม
ปีออกพอแล้ว
ไผนะบ่าวถามใส่ให้อันตะกี้
จักไผจะมาใส่บานฮะ
ตะเหิงเลยเด้ แต่ตะกี้พุ้นเนาะ
บ่โหย ไผนะใส่ให้อันนี้ค่ะ
เอ้า เขานั่นเด้
มีแต่บานบ่มีลูกล็อก
บอกเที่ยง
นี่นะ หาบ่อนหูปีนบ่เห็น บอก
ได้บัดนี้
ของเจ้าก็ว่าที่บ่
เออ อันนี้มันง่ายกว่าตัวอื่นเปลี่ยนง่ายเรื่อยๆดอกลูกเท่าใดอันนี้ฮะ
เปลี่ยน
อันพอแสน
90
เออ 90
เก้า
เบิดสอง
เมื่อสอง90
แสนเก้าแสน
เออ
แสนเก้า
แสนแปด
พวกเขาซื้อกับแสนคือกันเก้าคือกัน
แสนเก้า98
อันลบอันนี้สิเอาออกก็สินะ
ได้แล้วเนาะเพื่อสิได้พ่อแม่น้องเอ้ยนี่
ไปอยากเห็นเอา
หมุนนี่ยากเนาะ
มันได้ตาแล้วบ่ค่อยดี
มันมีอันลบเอาไปลบ
<laughs> ตาลุงบ่ค่อยดีเพิ่นเฮ็ดให้กะ
ตัวอื่นมันเปลี่ยนง่าย
นะ
แปลงเบิ่งใหม่มันก็ได้หลังเลย
ก็มันมีสังสีแผ่นเดียวมันเป็นของ
เอาอันนี้อันเก่ามันเนาะเกาะเขาโลด
ของหายเลยนะ
อืม
ตัดเปลี่ยน
นี่เนาะพ่อแม่น้อง อันนี้ก็เวลาฝนตกมันก็สิลงมาเนาะนี่ เป็นประมาณนี้แหละ
คนโชยลง
ฝนโซยลง มันเปียกเบิดพ่อแม่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็แอมยังบ่ได้เบิดเท่าเด้อันนี้ จังซี่มันหัวเบิดเลย เป็นปองอยู่เห็นบ่เป็นปองอะนะคะ มันใส่มันลงมา
ตัวมีถูกกว่า
หันออกตัว
นี่พ่อพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละอันนี้มันฝนตกเวลาฝนตกมันก็หัวออกมาเนาะ นี่อันนั้นก็จะเป็นหัวลงมาเบิดใส่นี่
เออจ้าจ้ามันบ่มีในนาแบบแข่งปี
นี่ มันก็เป็นคราบ
โอ้ตะกี้ก็จะใส่สีมันหลด
คราบน้ำเนาะนี่
มาจากพอดี เออ มันหลดออกเนี่ย
เนาะห้องน้องวันนี้ก็ได้
เอาออก
บ่ได้ค่อยอันน่ะมีเวลาเฮ็ดเนาะ
เอาออก
เพราะว่าแอมยังบ่แล้วได้ก็อยากใส่ ลังกระเบื้องใหม่แล้วก็ใส่เพดานเนาะเพราะว่ามันบ่หัวเด้จ้ะ
เอานำไปใส่นั่น
นี่เอากระติกอันนี้มาโต่งน้ำเนาะ
ฮะ มาเอาลูกปลาครับมัน เข้าบ้านมาเห็ด
มีผู้เอาให้ใช่บ่
มันหัวเฮ้ยน้องเอ้ย
ว่าแต่วานนี่
หัวมันก็ลงหลุมเพราะว่ามัน
วานนี่ก็ไป
ได้
หัวเบิดเนาะ
ซื้ออันนั้นก็เพิ่น ซื้อแผ่นอันนั้นมามุงอันมาอันลบ โอ้แน่รุ่น สี่มันจริง
<laughs> รุ่นแต่หึงเลยใด
ปกติมันก็
30ปลายปีแหละเนาะ
เวทแล้วแหละ
เชือกไพ่กับบ่ได้ต่อเองได้สามารถ <laughs> ต่อขึ้นมาตะหลุมพ่อไอ้น้องนี่อันนี้ ก็จะเป็นเชือกไผ่
ปกตินี่ยุ
ต่อลงมาตะหลุมเนาะมันบ่ได้เสียบ บ่ได้เปิด
มันระบบ
ซื้อปลั๊ก
เองพ่อไอ้น้องเอ้ย เอาแบบบ่ได้เสียบคาหูมันเองเลยต้องแบบต่อโห
กัน
ไปได้ที่สอดเนาะ
อ๋อบ่เกี่ยวมันออกรถ อันเด็ดโอ้ย
<laughs> ได้แล้วอันนี้
โอ้เอามีดมาดูหน่อยหนึ่งเลยมะ
มีด
คว้านให้มันให้มันใส่ด้วยก็ได้ ตาผมเคยเห็น
เด็กบอก
ดูว่าแปลงให้ตาก็บ่ค่อยเห็นเนาะเฮ้ยน้อง
<laughs>
<laughs>
ไขมันถูกเปล่า
ผู้ชายก็เฒ่า
เจ้าก็เฮียนนะลุงเห็น
โอ้บ่เห็นได้สิฮู้จัก
เรียน
<laughs>
ว้าวแน่ผู้ชายก็เฒ่า
อืมผู้สาวก็
งมเฒ่าเฒ่า
ขอนางปูมันแล้ว
พ่อ
พ่อนางพ่อเอ้ยกู
ขอปู
เอ้ยปู่เนาะปู่นาสาวลาว
เออ เพิ่นก็เฮียนคือกัน
มันหลอกคามันเองเลยเนาะอันนี้หลอกกระแจก็ได้เนาะเฮ้ยน้อง
เปลี่ยนแต่ดอกให้เพิ่นบ่เปลี่ยน
เย่บ่มีไผเข้าแล้วเด้เออแต่มีหยังก็มีแต่
สายตาเพิ่นบ่ค่อยดี
ของเสีย
จ้า
ตัวนี้เก็บไว้เด้อ
บ่มีผู้ใดเก็บแล้วก็
แม่น
มาแปลงเอาแหละ
แก้ดวงให้
แต่ลูกกำพร้าเกิดมาบ่มีพ่อเนาะ แล้วก็แปลงเอาของพ่อใหญ่แล้วก็เฒ่าแล้วเราบ่จักอิหยังเลย
มันยังนี่อีกเบิ่ง
แม่น พ่อใหญ่ก็เฒ่าแล้วก็บ่จักหยังเลยเป็นหยังของหลานก็ได้บอกก็
มันบ่แม่นเฒ่าสร้างคืออัน
แม่น
นวลน้องโป่ง
แม่นพ่อเอ้ยปู่เฮ็ดสร้างเป็นเนาะ
เพิ่นไปเฮียน
เราว่าช่างเบิดหยัง
เราไปสร้างเบิดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่ หมุนน็อตหมุนรางไปเนาะ บัดเฮาล็อกก็แก๊บ เฮ็ดให้มันแล้วซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ได้
กุญแจหั่นปันกันเด้อจะเอาเข้าในหมดเด้อนี่ว่าบ่บอก
นะ
มึงเจ้าได้มั่งรถได้
เจ้าก็บอกติ
ดอกกุญแจหั่น
ดอกหนึ่งนอกดอกหนึ่งใน
เออฉุกเฉิน
นะ
ของหลอกในหลอกนอกอะไรสัก
มาไขบ่ได้เลยรถได้
เออ
จะไปถือไปเมิดนั่นเกิด
มันมี
เอาใครแต่
ล็อก
ซองหัวหลอก
เด้ นาง
บัดจะลืมมันล็อกแล้ว
ว่าหลอกเห็นนะ
หาดอกฉุกเฉินกันกูให้
บ่ได้พ่อแม่น้องบ่ล็อกก็
พอหลอกกันคนสิได้ขึ้นได้
แขกเห็นน่ะบอกเพื่อน
เพิ่นจะได้ขึ้นได้เนาะแล้วก็
เอามา
เขาเข้ามาเขาก็ไข้โลดเพราะว่ามันตายนี่พ่อแม่น้องเฮ็ดได้หยังกันนี่เพราะว่าฮะบ่อนนอนออกนี่ฮะ
อัดแล้วยังบ่แล้ว
ขึ้นมานี่ กลางคืนกะ
ฝรั่ง
ขึ้นมาเขาก็ไข้ขึ้นแล้วพ่อแม่น้องเป็นตาย้านนี่
อันนี้อันได้ล็อกอยู่เลย
ก็ผูกเขาแบบหนาๆพ่อแม่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็นอนอยู่ล่างมันก็
นอนไปให้ไหนเข่าเลยลูกเอ้ยเชิงชามเห็นไหนบ่จักยังเลยแหละ
บ่เป็นเหตุให้
อ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบ่
น่ะนั่นเด้อ
เออหาสิลองไปอ่าน
บ่ย่างร่องนั้นอัน คือว่าได้เลยเด้
สายมัน
ใช่จะสิทูดนี่เอา
โอ้อ้าวโทษ
มันบ่ได้ลุง
ดอกตัวนี้เด้ตัวนี้ดิเออ
น้องเฮ้ยน้องผู้
บ่ชื่อเอาแป้งมาตีบ่ได้
แล้วเห็นตัวใหม่เนาะมันแล้วเลยเนาะพ่อน้องตัวนี้
สายตาบ่ค่อยดีเก็บไว้หน่อยมันยังใส่ได้
สายไฟ
เก็บเลย
ได้ไป
นั่นมัน
โอ้ย
ไฟน่ะ
จักเห็ดเพียงอันนี้ที่เห็ดให้เฮาดีก็บอก
เอาลอดขึ้นเลยแม่บอก
มันว่าเลยชื่อ
กูบอกเอาความกู
เอามาใช้อีกไม่ใช้
เฮ้ย
กู
มันยาก
ปิดดอกไฟนั่น
เอาอยู่แหละมัน
เสียบไม่ใช่ลุง
เสียบเก่า
เอา
เรียก
นั่นแหละ
คือเก่าหั่นแหละ
หูเก่าหั่นแหละ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เออมันบ่ค่อยเห็นจังหวะ
ลูกกะตาบ่เห็นหุ่งไปแล้วเนาะพ่อน้อง
บ่ชัดเจน
ลุงดึงลุง
ดึงออกได้แล้วบ่ ฮะเด็ก
อืมได้
ด่วนจีซื่อนี่จ้า
<laughs> เอาหอหูจักเลย ບ່ອນມັນ
ມັນ
ຂ້ອຍຍັງຊິໃຫ້ລາວເຮັດເຮືອນອີກກ້ອຍ
ບໍ່ໄດ້ໂຫ
ບໍ່ມີຮອດບ່ອນລັອກ ອັນຜູ້ຂ່າວບ້ານກໍແມ່ນຊາດ
ບໍ່ ລຸ້ນຕະກີ້ເຂົາຊິວເອົາ ອັນນີ້ມັນມີດອກເຈາະໂດຍສະເພາະ ມາຂ້ອຍ
ຕະກີ້ມັນມີ
ຂ້ອຍກໍຊິວໃຫ້ຢູ່ອັນເຮືອນນັ້ນນະເດ້
ວ່າງເຂົາກໍຊິມາເຂົ້າ
ເຮືອນເຂົາແບບສຸດນະ ຊິວຄືກັນ ສະໄໝນັ້ນຊິວ
ຈັກຜູ້ໃດເຮັດ ບັກຕາ ເອົາ ໂອ້ຍ ເພາະວ່າກູຄືມຶງເປັນຊາດ
ກະຈັ່ງ ຕົວນີ້ອອກງ່າຍ ເຫັນບໍ່ນີ້ ນີ້ແມ່ນ ນີ້ເຂົາກໍໃຊ້ໄຟຟ້າຢູ່ຍຸກນັ້ນນະ ຕົວນັ້ນຈັກເປັນຫຍັງ
ແບບວ່າມັນຜິດເຂົາ
ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ຊິວ
ໃຊ້ເດືອນມາ
ເຫັນໃຈອັນທູປີມັນມາ ນັອດນີ້ບໍ່ລົງ
ບໍ່ເຮີ້ຍ ຂອງເຊຍທີ
ຍັນລົງ
ເຊຍທີເຮັດ ແມ່ນແຫຼະ
ເສຍທີບ້ານອັນນັ້ນພຸ້ນ
ບ້ານນ້ອຍ ກີບນ້ອຍເດ້
ຂອງບັກກາຍກີບນ້ອຍ ຂ້ອຍນີ້ຊື່ໃຈ
ຍັນລົງ
ຂອງປະຕູ
ຫັ້ນເດັກກຳລັງ ອໍ
ກີບບ້ານນະ
ໄປຊື້ບ້ານອີກ
ອັນນີ້
ໂອ້ຍ ຈັກວ່ານະ ຄຸບໂຄມນະ ຫຼີກລະ
ຈັກເຈົ້າເພິ່ນວ່າຫຍັງ
ເວົ້າອັນລົກກ້າລົກມຸ້ງລູກ
ຍາກພໍສົມຄວນເນາະ ເອົາໃສ່ນີ້ກະ
ບໍ່ ມັນເກີດຕົ້ນລະລາຍ ຕົວນີ້ມັນມາເຢ້ຽມທາງນີ້ເນາະ
ເພິ່ນເປັນ
ປະກົບກັນ
ອັນນີ້ເຮົາຂອງເກົ່າມັນເນາະ ໂຕອັນນັ້ນກອກແກກ
ສຸກເສີນ
ຄຳວ່າ
ມັນບໍ່ໄດ້ມີມາ
ບໍ່ ບໍ່ມີປ່ຽນ
ບໍ່ ບໍ່ນະ
ຮະ
ອັນນີ້ມັນຫະ
ອັນໃດ
ໃຜໃສ່ຂອງມັນເອງບໍ່?
ຕົວນີ້ມັນຍາກ
ເຂົາບໍ່ໄດ້ເອົາໃຫ້ນະລຸງ ອັນນີ້
ໃຫ້ ໃຫ້
ໃຫ້
ແຕ່ວ່າເອົາໄດ້ບໍ່ມື້ນີ້ລອງເບິ່ງ
ຕົວໃດນະລຸງ ອັນນະ ຄືເມື່ອກີ້ນີ້ຫະ ນີ້ເດ້ເນາະ
ນີ້ເດ້ ນີ້ ນີ້ຂອງເອງນີ້ມັນ
ນີ້ຂອງມັນເອງ
ມັນຊິເຂົ້າມາຕົວນີ້ ນີ້ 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 ມັນຊິມາເຂົ້າຕົວນີ້ ອັນນີ້ ເອົາ ໄດ້ແລ້ວ
ນີ້ກໍຊ່າງເປັນ
ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໃຫ້ຖິ້ມ ອັນນີ້ເພື່ອອັນນັ້ນເນາະ
ເພື່ອມັນເປັນໃໝ່
ເຫາະມາ ອັນຕົວມາ
ມັນຊິບໍ່ລ່ອຍອີກນະລຸງ
ຮະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມັນໄດ້ເກາະແລ້ວ ປະກັນມັນ ຄັນມັນເກາະໄດ້
ເປັນຫຍັງ ມາປຸງ
ທີ່ເທົ່ານີ້ຈ້ະ
ເຮັດໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຢາກຫາຢູ່ຫາກິນ
ຈື່ບໍ່? ວິທີເຂົ້າ ຮະ?
ຈື່
ຈື່ ເຮັດເອງ ສ້ອມເອງ ອັນນີ້ແຫຼະ ຈຳເປັນຕ້ອງໃສ່ຕົວນີ້ ມັນສະບາຍປ່ຽນ แต่บอกกระชิกกระชนหลายมันก็บ่ค่อยเสียดอก ที่รถแล้วจะเรื่องตึงตั้งบิดเกินเหตุเกินผลมันก็มันมีตัวหลอกอยู่นี่แหละ
บ่ปลั๊กไฟหั้นนะแบบต่อพะลุงพุงพัว
เออ
บ่ได้ต่อพะลุงผัวแม่ให้ชื่อเอาดอกไผ่มันมาใส่บาลา
เนาะ
บาลา
อันนี้ดอกนะฮะมันง่ายอันดอก
ดอกยาวฮะ
เออดอกบ่มีบ่ดอกปุ้มมันแบบมัน
ดอกไผ่ใหญ่อันนี้
รุ่นแพงอันนี้
ดอกไผ่ข่อยตั้งแต่ใส่ไผ่บ่าวน้ำบอกท้องอ่านมาละเอา
รุ่นน้อยน้อยขาด เออผีหลัก
เอาไปใส่
มันโลเห็ดเอาโตเก่ามาใส่มาโลลักเอาโตใหม่โตลงทางนั้น
อันนี้เนาะ มักของพี่แต่เนาะ
มันขาดเลย
มิตรหาหลอกเอาไปเนาะ
มาเปลี่ยน
อืม
เจ้าชีว่าได้ไรสะ มันเลยเอาดอกไผ่ข่อยแล่นเมื่อทางนั้น มาเอาดอกไผ่เก่ามาใส่ให้ข่อยโอ้ยตายแต่ไอ้ช่วย
บ่อยากได้คอวะ
คนนี้ก็ชื่อมัน
เอาหนักจะนี่
ของดอกไผ่บ่ได้ตายจะเถื่อเนาะ
ก็บ่จักเพียงพ่อใหญ่ก็ได้
เอาดอกไผ่อันเก่าเพิ่นนั่นมันขาดมาใช้
เอาค่อย
มันบ่ได้
แต่เก่าเคยหลอกดีมันบ่นี่เบิ่ง โอ้เตื่อย เออได้
ได้บ่
คือบ่ติดเนาะ
อืมคือบ่ติดคือตน
ฮะ เห็นแล้ว ฮะ เห็นแล้ว
เบิ่งเบิ่ง
พอมันชัด
โอ้บ่อันนั้นอันนี้เลิกโอ้ของบ่แปลง
ผักอันนั้น
บ่มันอันนี้หูอันนี้มามันบดถอยๆออกมาอีกปกติอันนี้มันเลิกโพด
มันเข้ากระโพด
อย่างเด้อเพิ่น บ่ประกอบกันก่อน
เพราะยามันบ่ยาวคือโตมากับมันตัวน่ะพติด
อันนี้บ่เกี่ยวกับตัวนี้ บ่อัน นี่เมื่อมาแล้วไล่มาชนนี่ไว้ตัวนี้มันเฮ็ดไว้สิ
อืม
มันคนละอย่างกันเข้าใจคนละอย่างกัน
มันบ่ลง
มันเน้นไว้เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เกาะอันนี้มันออกมานี่แล้วมันเกาะ
มันบ่ลงมันเน้นไว้มันบ่ก่อ
ตัวน่ะก็
ถอยๆเจาะอีกครับมันเจ้าเองชิวก็ได้
ไปให้แม่ข่าวลงไปโพสชายไข่
ห่านเห็นแล้วตัวนี้มันวิ่งมาเช่นนั้นนำมาเกาะ นี่มันบ่เลิกก็ได้แล้วมันดอนออกมาให้บ่นี่
อืม
มันอยู่นี่มันเข้ามามันก็คัดเลย
กดออกมา
เนาะ
อันนั้นมันเลิกครับไปเบิ่ง
เบิ่งแตกต่างกันเลย
เออที่อธิบายคำว่าเลิก
นี่เด้นี่เออเฮาเห็นแล้ว
ที่มันเลิก มันยับเข้าโพด
อืมฮู้แล้วฮู้แล้ว
และไล่อันนี้มาดันแต่บ่ค่อยมีเฮาบ่เป็นหยังเนาะเฮาสูดออกมานี่ก็เปิดพร้อมกันแหละหมาย
อืม อืม เข้าใจแล้ว
เด้อ
บ่ได้ไผกับพ่อเนาะ ต่อเอาเนาะ แบบบ่ได้ซื้อแบบเปิดปิดอยู่
ดอกของไผของมันนั่นแล้วแต่อัน
อันน่ะเลยแบบ
ตัวนี้มันเด้อ
ต้องต่อเอาอีก
เมื่อ นี่คำว่ามันหลอกมันเด้อ นี่
อืม
อ้าวได้อันนี้มันอยู่ในนี่ซื่ออันนี้มันยั่นไปสิ
ได้บ่บัดนี้
ได้แล้วยับนี่มันอยู่ใน 100% แล้วนี่
เอาเลาะเบิ่งดูเลาะเบิ่งดู
ไว้สิแล้วหรอก
นี่เด้หันเอาเลยนะ ใส่ดอกของมันออกเมื่อกี้นี่ใส่อันนี้บอก
ไม่ดอก
อ้าวใคร
เฮาหลอกบ่
ล็อกเลยเด้อันใครบ่มันบ่ได้มันบ่เข้าอยู่แล้วนี่ใคร อันนี้มันหลอกฮะ มันแม่นบ่ดอกของมัน
ໄຂຈັ່ງໃດວະ?
ເອົ້າ <laughs> ໝູນໄປພ້ອມກັນແຫຼະ ຄັນແມ່ນດອກມັນໜັກ ນີ້
ດອກຂອງມັນເນາະໂຕນີ້.
ນີ້ ນີ້ ອ້າວ ນີ້ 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 ແທກ ຫຼືວ່າໂຈນມັນບໍ່ໄດ້ ຄັນບໍ່ອີ່ຫຼີຫຼອກ.
<laughs>
ອັນນີ້ແຫຼະດອກນີ້ ຈະເອົາເຂົ້າໃນ ເວລາລັອກນີ້ ກໍຈະໄປໃສ ເຮົາລັອກປຶບ ຍົກເຂົ້າໄປເລີຍ.
ອໍ
ເອົາອັດດູ
ເຮົາຢູ່ໃນອັນເຮົາລັອກ ເຮົາຖືກຸນແຈເຂົ້າໄປ ເຮົາບໍ່ຈຳເປັນຕ້ອງວ່າ ໂອ້ ເຮົາລັອກ ເຮົາເນັ້ນອັນນີ້ ເຂົາກໍບໍ່ມີສິດ ເຂົາບໍ່ມີດອກ ນີ້. ໂອ້ຍ ລູກເອົາຟຶດ ອ້າວ ຕົວນີ້ເລື່ອນເອົາເອງເດີ ແບບບອກຫັ້ນເດີ ຄ່ອຍຖອຍອອກມາ ນີ້ ນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ ໄປ ໂອເຄ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງ ແກ້ສຸກເສີນ ບໍ່ມີ ບໍ່ ໂອ້ຍ.
ຂອບໃຈເດີລຸງເດີ ຂອບມຸກຂອບໃຈ.
ຜູ້ມາເຂົ້າໃຫ້
ຜູ້ມາເຂົ້າໃຫ້ກໍບໍ່ເອົາເງິນເນາະລຸງ ຕົວເອງກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ກັບບັດມີພຸ້ນແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາແລ້ວໄລ່ມັນບໍ່ຕົກ.
ອໍ ຄືລັອກເອງເລີຍເນາະ ນ້ອງຄົນນີ້ກໍຊິມາລອງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ອັນນີ້ໃໝ່ແຫຼະ ວ່າມັນຊິໄດ້ບໍ່ບັດນີ້.
ເບິ່ງດູ ເອົາໄມ້
ດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄຂດູພໍ່ ດຶງດູ ໝູນດູບັດນີ້.
ມັນຊິໄດ້ນະ.
ອໍ ໄດ້ເລີຍເນາະພໍ່ແມ່ນ້ອງ ດີໃຈແຮງອີ່ຫຼີ ໄດ້ແລ້ວນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ສຳເລັດແລ້ວເນາະພໍ່ແມ່ນ້ອງຄ່ະ. ໄຂກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ໃຜວ່າໄຂກໍ
ພໍ່ຊາວປູນາເພິ່ນມາໃສ່
ພໍ່ເອື້ອຍປູນາສາວລາວເນາະ ມາໃສ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ລຸງຕົວເອງເນາະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ເອົາເງິນກັບບັດມີເພິ່ນແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃຫ້. ກໍຂອບມຸກຂອບໃຈລຸງຫຼາຍໆ ກໍຂອບມຸກຂອບໃຈທີ່ພໍ່ສົ່ງເງິນມາໃຫ້ນ້ອງໄປຊື້ເດີນີ້. ໄຂບໍ່ໄດ້ແລ້ວພໍ່ແມ່ນ້ອງນີ້ ແບບຄົນທີ່ຂະໝອກຂະໂມຍກໍບໍ່ໄດ້ບັດນີ້ພໍ່ແມ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງປານີປະຫຍັງກໍບໍ່ມີພໍ່ແມ່ນ້ອງເອີຍ. ອັດເຂົ້າມາດູແມ່ ອັດເຂົ້າມາດູ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ເອົາ ອັດເຂົ້າມາອີກດູ. ປ້າບັດນີ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ก็สิได้แล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่
ได้แล้ว
เออ ได้แล้ว ดีใจแฮงอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย ได้ล็อกห้องแล้วบัดนี้ แต่เลือกเสื้อหาเอาอันนั้นเนาะ เอาเสือกอันนี้แหละมัดไว้พ่อพี่น้อง บัดนี้ได้เลย
ไม่ใช่กระแจจากกระแจลูก
พ่อพี่น้องกะแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ บัดนี้เฮ็ดแล้วแหละ กะดีใจแฮงเนาะพ่อพี่น้องที่ได้มาเนาะ แล้วกะที่ได้น้องปานีได้ล็อกเฮือนเนาะ เนาะพ่อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องปานีก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเด้อ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องปานีสาวลาว สบายดี